Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ชีวิตที่พอใจในพระเจ้า สุภาษิตบทที่ 30 ข้อที่ 8 และข้อที่ 15 ถึง 16 ขออย่าประทานความยากจนหรือความมั่งคั่งแก่ข้าพระองค์ ขอทรงเลี้ยงข้าพระองค์ด้วยอาหารที่จำเป็นแก่ข้าพระองค์ ปลิงมีลูกตัวเมียสองตัว พวกมันร้องว่า ให้ฉัน ให้ฉัน มีสามสิ่งที่ไม่เคยอิ่ม สี่สิ่งไม่เคยพูดว่า พอแล้ว คือแดนคนตาย ครรภ์ของหญิงหมัน แผ่นดินโลกที่ไม่อิ่มน้ำ และไฟที่ไม่เคยพูดว่า พอแล้ว พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยง พระเจ้าไม่ได้ให้เรามั่งคั่งและยากจน แต่พระองค์ทรงเลี้ยงดูเราอย่างไม่ขัดสน เพราะถ้าเรามั่งคั่งร่ำรวย เราจะหลงลืมพระองค์ และถ้าเรายากจนขัดสน ขาดแคลน เราจะกลายเป็นขโมย ทำให้เสื่อมเกียรติของพระองค์ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราอย่างเพียงพอ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกของพระองค์ ความมั่งคั่งร่ำรวยไม่มีคำว่าพอ เกียรติยศ ชื่อเสียง อำนาจ ไม่มีสิ้นสุด เหมือนดั่งปลิงที่ดูดเลือดไม่เคยพอ เหมือนดั่งหลุมศพที่กลืนกินชีวิตคนไม่สิ้นสุด เหมือนอย่างครรภ์ที่เป็นหมันเกิดขึ้นกับคนทุกสมัย ทุกชนชาติ ทุกภาษา เหมือนอย่างแผ่นดินที่ดื่มน้ำไม่เคยอิ่ม และเหมือนไฟที่ไหม้ไม่รู้ดับ เราไม่ใช่ปลิง ไม่ใช่หลุมศพ ไม่ใช่ไฟ แต่เราเป็นลูกของพระเจ้า พระองค์ทรงเลี้ยงดูเราไม่ขัดสน หากเราไม่มีคำว่าพอใจ เราจะเหมือนปลิงที่จะดูดเลือดทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเรา เราจะเป็นเหมือนหลุมศพ มีแต่ความเน่าเหม็น หรือเป็นเหมือนไฟที่ลุกไหม้ เผาผลาญทุกสิ่งให้มอดไหม้ วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราเชื่อวางใจในการเลี้ยงดูจากพระองค์ ให้เราพอใจในสิ่งที่เรามี แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งที่จำเป็นให้กับเรามากขึ้น ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ